สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่อง nummafhak กันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม สำหรับเรื่องที่จะนำมาฝากกันในตอนนี้นั้นยังคงเป็นเรื่องของพระนารายณ์ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเทพเจ้าตรีมูรติ ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูใครที่เพิ่งเข้ามาชมเข้ามาฟังอย่าเข้าใจผิดนะคะพอบอกว่าเป็นพระนารายณ์แล้วคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของพระนารายณ์มหาราชกษัตริย์ผู้ครองกรุงศรีอยุธยาขอบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่นะคะ สำหรับในตอนนี้นั้นนะคะจะเป็นตอนที่ห้าหรือปางที่ห้าที่มีชื่อว่าวามนาวตารค่ะ ปางที่ห้าวามนาวตารพระนารายณ์อวตารปางที่ห้านี้มีกล่าวอยู่ในคัมภีร์ภควัตปุราณะ ตามตำนานนั้นเล่าว่ามีอสูรตนหนึ่งชื่อพลี เป็นบุตรของวิโรธหลานของประหลาด ประหลาดนี้ก็เป็นโอรสของหิรัญยกัสสิปุในปางที่สี่ ขุนพลีเป็นอสูรที่เคยไปช่วยเทวดากวนเกษียรสมุทร จนกระทั่งได้น้ำอมฤต แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ดื่มน้ำทิพย์กับเขาหรอกเพราะว่าพวกเทวดาเล่นโกงอุบอิบเอากันไปหมด เลยเกิดสู้รบกันขึ้นระหว่างอสูรกับเทวดา ขุนพลีเนี่ยเสียท่าถูกพวกเทวดาฆ่าตาย พวกอสูรที่ยังเหลือก็ได้ช่วยกันพาเอาศพของขุนพลีเนี่ยหลบหนีจากแดนสวรรค์กลับสู่บาดาล แล้วก็ไปเชิญคณะพราหมณ์ของพระศุกร์ มาช่วยชุบชีวิตขุนพลีขึ้นมาใหม่พระศุกร์นี้เป็นเทพฤาษีนะคะนับเนื่องเป็นเทวดานพเคราะห์องค์หนึ่ง แต่ว่าเป็นอาจารย์ของเหล่าอสูร มีวิชาชุบคนตายให้กลับฟื้นคืนชีพ เรียกว่าสัญชีวนีวิทยา หลังจากฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วนะคะ ขุนพลีก็เริ่มทำพิธีเสริมฤทธิ์สร้างเดชเป็นเวลาหลายปี สำเร็จสมตามความประสงค์ แล้วก็จัดแจงเกณฑ์พลแพทย์ คือพวกอสูร ลูกนางทิติกับพระกัสยปะประชาบดี ซึ่งทั้งหิรัญยกสิปุ ประหลาดและขุนพลีก็ล้วนเป็นพวกแทศเช่นกัน ที่ล้วนมีฤทธิ์เก่งกาจกรีธาทัพจากบาดาลขึ้นไปรุกรานแดนสวรรค์ ฝ่ายเทวดาที่มีหน้าที่คอยระวังเหตุเห็นทัพอสูรยกมาแต่ไกล ก็รีบเหาะสู่เขาพระสุเมน ทูลให้พระอินทร์ทราบทันที พระอินทร์ก็ทรงเรียกชุมนุมพลขึ้นประจำค่ายคูประตูหอรบอย่างเร่งด่วน ไม่นานทัพอสูรก็มาถึงและก็ตรงเข้าโจมตีเมืองอมราวดี ซึ่งก็คือเมืองของพระอินทร์ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์บนเขาพระสุเมน พวกอสูรเข้ามาตีอย่างไม่รอช้าค่ะ แต่การโจมตีระลอกแรกนี้ยังไม่สามารถที่จะหักเอาเมืองของพระอินทร์ได้ พระอินทร์เห็นทัพอสูรที่ยกมาครั้งนี้มีกำลังกล้าแข็งมากก็กำชับให้เหล่าเทวดารักษาเมืองให้มั่นคงไว้ ส่วนพระองค์เองรีบไปหาพระพฤหัสบดี ผู้เป็นอาจารย์แห่งเหล่าเทวดา ขอให้พระพฤหัสบดีช่วยแก้ไขวิกฤตการณ์คราวนี้ พระพฤหัสบดีเล็งทิพยญาณแล้วบอกว่าตอนนี้พระอินทร์กำลังมีเคราะห์ พวกแทศกลับมีกำลังมาก แถมได้พระศุกร์ช่วยหนุนอีก ขุนพลีจะได้ครอบครองแดนสวรรค์และมนุษย์เป็นแน่ แต่ต่อไปขุนพลีจะทะนงตัวจนเป็นเหตุให้หมิ่นพระศุกร์ ซึ่งทำให้ตนเองพบกับความเสื่อมในที่สุด ทว่าขณะนี้พวกเทวดาเคราะห์ร้ายนัก ถึงสู้ไปก็มีแต่แพ้ ขอยอมทิ้งถิ่นเสียชั่วคราวก่อน แล้วค่อยมาแก้เอาคืนทีหลัง ได้ฟังก็เสียใจยิ่ง ถามว่าทำอย่างไรถึงจะได้เมืองและอำนาจคืนมา พระพฤหัสบดีก็แนะนำว่าให้ขอความช่วยเหลือจากพระนารายณ์ พระอินทร์จึงกราบลาอาจารย์กลับไปยังวิมาน เรียกประชุมเหล่าเทวดา แถลงข่าวเรื่องนี้ให้รู้กันอย่างทั่วถึงในสภาเทวดา แล้วก็แปลงองค์เป็นนกยูงบินจากไป ทวยเทพก็พากันแปลงกายบ่ายหน้าจากไปหมด ดังนั้นพอทัพอสูรโจมตีเมืองอีกครั้งก็ไม่เห็นมีใครอยู่รักษาเมืองแล้ว พวกแทศจึงพากันยกทัพเข้าเมืองกันอย่างสะดวกสบาย แล้วขุนพลีก็สถาปนาตนขึ้นเป็นเจ้าครองโลกทั้งสาม และประกอบพิธียัญยกิจ เพื่อฉลองชัยชนะและรักษาอานุภาพ ฝ่ายพระอินทร์และเหล่าเทวดาที่หลบหนีออกจากสวรรค์ก็พากันมุ่งหน้าไปยังอาสมของพระฤาษีกัสยปประชาบดี พระกัสยะเป็นพระบิดาของพระอินทร์ และเหล่าเทวดาตระกูลอาทิตย์ ซึ่งเกิดแต่นางอาทิติ จึงได้สมญาว่าเทพบิดร และนางอาทิติมีสมญาว่าเทพมารดร อีกทั้งพระกัสยปะยังเป็นพระบิดาของพวกอสูรแท้ที่เกิดแต่นางทิติ พวกอสูรทานพที่เกิดแต่นางธนุ พระอรุณและพญาครุฑที่เกิดแต่นางวินตา และพวกนาคที่เกิดแต่นางกัทรุ พระอินทร์และก็เหล่าเทวดาไปยังอาสมของพระฤาษีกัสยปประชาบดีนะคะที่เขาเหมกูฏทูลวอนขอให้พระกัสยปะและนางอทิติช่วย พระกัสยปะจึงแนะนำให้นางอทิตินั้นตั้งจิตอธิษฐานถึงพระนารายณ์ นางอทิติก็ทำตามอย่างเคร่งครัด จนพระนารายณ์ทรงทราบด้วยทิพยญาณก็ทรงเรียกพญาครุฑเวนไตยมาขี่เหาะไปยังเขาเหมกูฏอย่างไม่รอช้า ตรัสบอกแก่นางอทิติว่า อันเราไม่ช้าจะอวตารมาเกิดเป็นโอรสท่านแลและช่วยดับรำคาญแห่งบุตรท่านหนอโดยคิดอุบายแก้โศกหายโฉมฉายจงหมั่นเฝ้าสวามี ปฏิบัติบำเรอท่านท้ายอีกหมั่นสมาธินึกแน่วณที่ตูข้าซ้ายทุกวัน จากนั้นต่อมาอีกไม่นานนางอทิติก็ทรงครรภ์พอครบกำหนดก็ประสูติออกมาเป็นชาย รูปตระการโสภาสัพพลักษณาผ่องผุดดุจรัตนมณีวันชวีโอภาสผ่องพิลาศขาวงามเกศาคลามป่านเมฆเอกอุดมทั่วไปแต่ร่างไซย่อมกว่าชนธรรมดาสักน้อยแช่มช้อยน่ารักครัน เนื่องจากโอรสมีรูปกายเตี้ยกว่าคนทั่วไปพระกัสยปะจึงให้นามว่าวามนที่แปลว่าเตี้ยแคละเล็กจ้อยนอกจากร่างเตี้ยแล้วนะคะวามนไม่มีที่ติอื่นใดเลยที่หน้าตาก็น่ารักน่าเอ็นดูมีสติปัญญาหลักแหลมและขยันหมั่นศึกษาในไม่ช้าก็สามารถเรียนรู้วิชาต่างๆครบหมดและพอถึงเวลาควรบวชวามนก็บวชตามประเพณีของตระกูล ต่อมาวามนได้ยินข่าวว่าขุนพลีเตรียมจะทำพิธียัญยกิจอีก ก็ลาบิดามารดาเดินทางไปยังที่ตั้งพิธีนั้นอย่างไม่รีรอ เมื่อวามนไปถึงโรงพิธีที่ริมฝั่งแม่น้ำ นันมทา ขุนพลีก็ฉวยหม้อน้ำมาล้างเท้าให้ และก็รองน้ำที่ล้างเท้านั้นมารดหัวของตนตามประเพณี และไหว้ถามว่า อ้าพราหมณบุตรผู้มาดี ท่านจะขอสิ่งใดจุ่งเว้า โคหรือสุพรรณมีข้าเอก หรือจะขอซึ่งยาวอยู่ยง ประสงค์บริโภคสิ่งใด หรือประสงค์พรามณีแน่งน้อย หรือคามเขตอาศัยเกษมสุข หรือและสารสร้อยเศษคัน ขยันขยอว่าขอมาเถอะจะเอาอะไรก็จะให้ แถมจะคิดขอบคุณซิอีก เพราะกำลังต้องการบริจาคอยู่พอดี นารายณ์อวตารได้ฟังก็ทำเป็นนิ่งคิดอยู่ครู่ ก่อนจะตอบว่า อันของต้องจิตผู้คนผองข้ามิชอบผิดแท้เท้า อันอาตมาปองที่สักน้อยนา รวมเขตเพียงสามเก้าบทจร ขุนพลีได้ฟังก็ว่าท่านมีความมักน้อยนัก ขอมากกว่านี้ข้าก็ไม่หวง แต่เมื่อต้องการที่เพียงสามเก้าเท่านั้นข้าก็จะยกให้ทันที ว่าแล้วขุนพลีก็คว้าเต้าน้ำจะหลั่งน้ำยกให้ตามตำรา พระสุผู้เป็นอาจารย์รีบห้ามทันทีว่าอย่าได้ยกที่ดินสามย่างก้าวแก่พราหมณ์น้อยนี้เป็นอันขาด ถ้าขืนให้ไปอาจจะไม่เหลือแม้ที่จะอยู่ เพราะผู้ที่ขอไม่ใช่พราหมณ์สามัญ เขาเป็นใครข้าพอจะเดาได้แต่ไม่อาจบอกจงเชื่อข้าอย่ายกดินแดนให้ไปทีเดียวเชียว ขุนพลีกลับตอบอาจารย์ว่าตนเป็นกษัตริย์ตรัสแล้วคืนคำไม่ได้จะเสื่อมเสียเกียรติ พระสุขขัดใจที่ห้ามแล้วศิษย์ไม่ฟังก็หายตัวเข้าไปอยู่ในน้ำเต้า อุดรูไม่ให้น้ำไหลออกมาได้ทำให้ขุนพลีเนี่ยรินน้ำเท่าไหร่ น้ำก็ไม่ออก พระนารายณ์อวตารรู้ทันจึงเด็ดยอดหญ้าคาแยงเข้าไปในปากพวย ถูกตาพระสุขครั้งหนึ่ง พระสุขทนเจ็บไม่ไหวก็จำต้องออกจากเต้าน้ำ พราหมณ์วามนจึงแบมือรับน้ำที่ขุนพลีรินออกมาได้ พอได้สิทธิ์อันชอบธรรมตามพิธีการแล้ว พราหมณ์วามนก็สำแดงฤทธิ์ทันที ย่างหนึ่งเหยียบทั่วแหล่งสุรภพ อีกย่างเหยียบหมดชั้นชนสถาน ทำเอาขุนพลีตกตะลึงตาค้างคอแห้งลิ้นแข็งพูดไม่ออกได้แต่พนมมือแต่เหตุการณ์ตอนนี้ค่ะ ตรงกับที่พระพฤหัสบดีเคยทำนายไว้ว่าเมื่อไหร่ที่ขุนพลีไม่เคารพเชื่อฟังคำเตือนของพระศุกร์ก็จะถึงคราวเสื่อม แล้วพราหมณ์วามนก็กลับคืนร่างเป็นพระนารายณ์สี่กรเป่าสัง เรียกเหล่าเทวดากลับมาอยู่ยังสวรรค์ดังเดิมพร้อมกับลงโทษขุนพลีให้ไปอยู่ยังบาดาลชั้นต่ำสุดซึ่งบาดาลนี้เป็นดินแดนที่เชื่อกันว่าอยู่ภายใต้โลกมนุษย์ลงไปมีทั้งหมดเจ็ดชั้นเป็นที่อยู่ของพวกแทศทานพยักษ์และอสูรอื่นๆรวมทั้งพวกงูและนาคด้วยชั้นทั้งเจ็ดมีชื่อเรียกรวมๆกันว่าบาดาลและมีชื่อเฉพาะของแต่ละชั้นว่า หนึ่ง อัตละผู้ครองชื่อมหามายะ สอง วิตละผู้ครองชื่อหาตะเกศวน เป็นภาคหนึ่งของพระศิวะ สาม สุตละต่อไปขุนพลีก็จะได้ครองชั้นนี้ สี่ ตลาตละผู้ครองชื่อมายะ ห้า มหาตละเป็นดินแดนที่อยู่ของพวกงู หก รสาตละเป็นดินแดนที่อยู่ของพวกแทศและทานพ เจ็ด บาดาลซึ่งเป็นชั้นต่ำสุดที่เป็นที่อยู่ของพวกนาคมีพญาวาสุกรีเป็นผู้ครองกล่าวกันว่าบาดาลชั้นสูงสูงเป็นที่สวยงามสำราญไม่แพ้สวรรค์แต่ชั้นต่ำสุดคงไม่น่าอยู่นักพระนารายณ์จึงลงโทษขุนพลีให้ไปอยู่ในชั้นนี้ ฝ่ายขุนแทศประหลาดผู้เป็นปู่ของขุนพลีทราบข่าวว่าหลานชายถูกพระนารายณ์ลงโทษให้ไปอยู่ที่บาดาลชั้นต่ำสุดก็สงสารจึงลงไปหาและแนะนำให้ขุนพลีตั้งจิตบูชาพระนารายณ์และพระลักษมีก็คือพระศรีนั่นเองนะคะเพื่อขอให้พระองค์เนี่ยยกโทษให้ ขุนพลีก็ทำตามคำชี้แนะของปู่ประกอบพิธียัญญกิจตั้งจิตภักดีถึงพระนารายณ์และพระลักษมีสวดมนต์สรรเสริญทั้งสองพระองค์ทุกเช้าค่ำไม่เว้นวันเลยจนพระลักษมีทรงเห็นใจช่วยทูลขอร้องพระสวามีให้ยกโทษแก่ขุนพลีซึ่งพระนารายณ์ก็ยอมตามเพราะความรักชายา เรียกว่าถึงเป็นเทวดาก็เกรงใจภรรยาเหมือนกันจึงใช้จักรไปตามขุนพลีมา ขุนพลีมาถึงก็ตรงเข้ากราบสรรเสริญเยินยอคุณของพระนารายณ์และพระลักษมีเสียยกใหญ่พระนารายณ์ได้ฟังคำเยินยอก็ทรงเมตตานี่ก็เหมือนมนุษย์นะเดินดินกินข้าวแกงกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเราเรา ท่านท่านนี่แหละที่ชอบฟังคำหวานหวานแล้วก็ชักจะใจอ่อนเนอะ คนมาพูดดีด้วยมาเยินยอสรรเสริญเออเออมันก็ใจอ่อนเป็นธรรมดานะคะ พระนารายณ์จึงได้ตรัสว่าจงกราบพระศรีเถินขุนแทศเพราะพระนางแน่งน้อยตรัสขอคือบอกให้ไปกราบภรรยานะคะเพราะว่าท่านเนี่ยภรรยาน่ะเป็นคนขอก็ให้ขุนแทศเนี่ยนะคือขุนพลีเนี่ยไปไหว้แก่พระลักษมีนะคะ จากนั้นค่ะก็ได้อนุญาตให้ขุนพลีเนี่ยย้ายที่อยู่จากบาดาลชั้นต่ำสุดมาอยู่ที่ชั้นสุตละซึ่งเป็นบาดาลชั้นที่สามพร้อมกำชับว่า อยู่ดีและรักมั่นสัตธรรม อย่าคิดพยาบาทมุ่งร้าย ประกอบกิจการยันประเสริฐ ประพฤติให้ละไม้แบบพราหมณ์ เพื่อจะได้สะสมบุญกุศลไว้ และก็ให้สัญญาแก่ขุนพลี ยามดีจะมอบให้คลองสวง เป็นที่พระอินทร์เอกอัคราว เสพทิพยสุขปวงสมปรารถนาแฮ เป็นใหญ่ในภพดาวสามแดน เมื่อพระนารายณ์ตรัสเช่นนี้ค่ะ ขุนพลีก็เหมือนถูกบุญหล่นทับ เพราะเห็นแววว่าจะได้กลับเป็น นายกเอ้ย ไม่ใช่นะคะ พระอินทร์อีกครั้ง คุณยักษ์จึงแสนจะดีใจค่ะ รีบกราบฝากเนื้อฝากตัวสัญญาว่าจะประพฤติตามคำสั่งสอนของพระนารายณ์อย่างเคร่งครัด แล้วทูลลากลับไปคลองแดนสุตละอย่างแสนสุขสำราญบานใจสบายกาย เรื่องราวอวตารปางที่ห้าของพระนารายณ์ก็จบลงด้วยความสุขเช่นนี้ค่ะ เรื่องราวของพระนารายณ์อวตารยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ ยังมีตอนต่อไปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้นะคะ แล้วจะไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ